ทักทายสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขชนสุมองสุบอดเนาะบาหวาจะอยู่ทั้งภายในและต่างประเทศมือนี้แม่ค่อมกามางานบุญผาป่าบุญหยกยอดโซฟาอยู่บ้านน้าโมงเนาะทุกคนอ่าสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีนะแม่เนี่ยนะยิ่งกับปีใหม่นะเนาะวันใหม่เออวันใหม่ มีเฮงถคนถึเนโยดยไปไปอันดแสดงงามเนาะคเบิ่นักเรียนันแสดงเชื่อปะบ่ปาปางเโดยะวังอันนักเรียนมอปลายทบเาเนาะมอซมอซมันมีทั้งมอต้นมอปลายนี่ยประกาปฐมนามง ีอยู่ซขนาดพ่อเนาะมือนี้มือนี่ทังันเอื้อยทั้งไม่ใหญ่เคี้ยวกับมาเป็นสปอนเซอร์ให้ลูกให้ล้านเนาะสปอร์ตลูกร้านทีมพอโดยโดยเห็นยันก์ระเบินี่นะ เป็นใหญ่เคียเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ซัพพอร์ตลูกหลานทีมฟอตเนาะมื้อนี้มีอยู่3ทีมคือทีมโรงเรียนมซอนอ่ะบอนี่มีอยู่2ทีมมอต้น1ทีมแล้วก็มอปลาย1ทีมแล้วก็อีกทีมนึงก็คือโรงเรียนปฐมนาโมงเนาะเขี้ยวฉลอดเขี้ยวฉลอดคือกันนั่นแหละมันหนิงกับเขียตัวตักชื่องาม แต่ผมใหม่ลายเนาะอากาศหอนห่อนแน่ยมืนนี้กันเลยใช่เป็นยังนี่บอคิดอ้บอบอ้บอไอ้บอโอ้เียนเต็มเได้อ้้จิตใจใหมน่ะติดบ้ารื ชิแจกติบบ้านอันดับและยๆเถื่อนอะไรนะ่งาโอ้ยโยกยอเสื้ผ้าโอก็ได้มาตาชิตใจสิแจกติบลูกลานน่ะนะยู่หได้แล้วนังติงี่ายอยพูละสร้าบานเป่บานเอาเงินนำไปาวนี่เออแล้วโตวบโไดยเงินต๊วบ่อเพเห็นดับแล้วนดับอีกตาชิตใจอยู่ได้เหรอ ใคสิไฮไลท์คหนีบอลาวอ่ะแน่เนี่ยนาะแจกไปแจกมาผลบกคูก่ก็นจับบอ <c oughs> เออมือหนาผลมาเซียน,นหาแซดมันนยับข้นอีกแล้วได้นี่ ยอดพุ่งยอดพุ่งขึ้นขึ้นน้าขึ้นยอดกุ้งยอดพุ่งบ้านผู้แตกเอาซะถูกให้ขึ้นให้เกินให้ลำให้รวยกว่าเก่าวด้วยเด้อยับขึ้นก็ได้ให้ห่างให้มีอุดมสมบูรณ์ชุกผาดแข็งแห้งเอาซีมึงดูแลไรวะซีมึง โมโน่หนึ่งู่โชนะโบไฮมา,าได้ได้เ,ออเราบ้างเมนี่อันเมญาเคียวอุดนุนลูกล้านขนาดเลยทั้งเป็นสปอนเซอร์ทั้งอันอุดนุนขนมสู่กินนี่เน,เออนาะน้าหนูไม่ไใช่ป<อ>ุ้งนะจ๊ะปั้นกันกิน <ๆ S 1> ปั้นกันกินน,กน,กน,นี่มเมญาเคียวเพิ่อนอันซ<อ>ื้อซอยเอื้อย<ๆ>เพิ่นแจกลูกแจกล้านแจกญาติพี่น้องกินเออ ข้าวพินนี้น่อยค่ะน้านี้น่อยแต่้าพอนะเอออร่มากขไนี่เล็กนี่กินกินปยย่ะฮะกนกาแก่นจะกขีงดาแซบมาแซบอยู่เดียวเปียกเงิดไหลตาเียกเปียก

แจกปั้นกันกินพันซื้อหายแล้วซุปเจ้าไปเซื้องม่ใหญ่เคี้ยวพันซื้อหายกินแล้วเฮ้ยๆอวยหนามันดีกว่าแบบอวยหนามันแน่อายทงนี่แจกเออเอาอีกเอาอีกมันบอกขู่กันกินได้ค่ะน่ะ ชาวมวยนางเลี icana, ้ยงสัตว์พขอน้ยาเขามวยนงงย้งบกเหีัยเออเออทายมวยนั่งจนน่ะยังจักรทงสองบานเออจงไว้เขาสองทงละยาส่งทงตัวนี้ซื้อไมมเลี่ยจนเบิดเออเออเออผมซื้อไม่ล้เิอุดนู้นเบิดนี่นะจักรทงจักทงรวมเบิรดนะรวมรวมเบิด ชิทงชิปงหนท่งอิงนี่เาเอาทม่ิ่งปกติเ้าวันนี้ชิปซื้ออชเช้าพันเออโอเคไม่ใหญ่เคี้ยวอุดนูนสิทธงเบิดละอ้าขนมนี่อย่ามันหลดไปผ่านะอย่ามันเอานี่บ่ได้ให้ซื้อ่ะนี่งน้าอ่ะ กินพสัสดุไปทั้งใหม่อีกแหละขอบ,บุญขอบคุณทั้งใหม่หญกเคี้ยวซื้อขนมแจกลูกแจกลานสบายดีนะพายเอนี่มาเป็นกำลังใจให้ลูกชายโดยอท้ออ,องละโลอาม,อม,อมาโลสิซอยท้งหนึ่ง เออไม่แล้จัเอาถ่าเด็กน้สอยซ่อนก่อนถ่าเด็กลอยพอนแล้วก่อนชั uh, ้นเพลนแล้วเออเพื่อมาเตรียมเพื่อมาแต่งเพื่อมาสอมขึ้นเออเฮ้ยขอบคุณแม่นใหญ่เคี้ยวนะแม่เราอุดนูนน่ะ ไม่ไงเช้วพี่น้องนเกิงานองงแทนข้าวยายแกน่อยนะเพียนพี่น้องอบ้และเตน้องผู้ไปไดไจูได้้อ เสียหาพัเสียเสียไหวแท้ก็ได้มาได้อันนี้ข้าจะเอื้อมมามักต้นคอนเนาะอันนี้ไปลงหน้อย,ไ,อยได้หน่อยลงได้ได้ลากันที่ซึ่งู้โกกันีาพาเูโกูลกยากได้เมียน้อยคนย้อย งเงยไล่กับผ้าร้านมาเถียวงานบุญวันนี้เนาะเริ่มเริ่มจ่ายเงินแล้วทักนี้เริ่มจ่ายเงินแล้วเริ่มจ่ายเงินแล้วจอดขาได้บางครั้งสิบองคขาอีติฮัมแห่งไอแห่งวัดอยู่อยากแล้วแห่งเป็นไอเป็นวัดอยู่เอาบอนนิว ใจใจมันนี e, ้มือใจใส่ยอดเพิ่นยอยกยอดสบผ้ามาแต่สิบโมงค่ะถึงตอนนี้ห้องข้าจอกหนึ่งแมนของเราสามจอก มาบุญบัตรน้ำมงจะเป็นพื้นตอนหับรับสู่ดีแต่เถอพี่น้องเัอนด้วยในลูกล้านอันพวกน้องละเคียนสีขาวมา่อพรในการพื้นยอ่อข่าวยอ่นะอหน้าเนาะตอนหับรับสู่แขกบ้านแขกเมืองอบอุ่นขนาดเลยงาม แนวอยู่เนี่ยกินกันลายหลาดมากเลยเนาะวุนบ่มีน้ำเย็นลายซี่อาจารย์ก็อยจจะไม่ไหวได้ยังบ่ได้กินสองคำอบอุ<า>่นด,ด,ดีขนาดที่น้องมาบ้านาน้ำงงนะผ้าขาวผ้าปลาย่อถูกหมองถูกบ่อนเนาะบอลได้ที่มีอันแขกคุน้นแขกคนมาซุ้มนุ่มเป็นกันยกย่อให้ทั้งทีทั้งบ่อนเลยมเอนี้ทั้ง ทั้งอิ่มบุญทั้งอิ่มคุณงามความดีทั้งอิ่มนำใจบัตนาโมงมานี่อ่ะคีปวิดีโอนนิกะสิไเดล่าพีลาน้องไว้สำเนียก่อนนะทุกคนพบพอกันคลิปหนาเด้อสําหรับคลิปนี้สบายดี